อ่ะเกมใหม่เกมใหม่ ได้ยินเสียงไหม
ไม่ได้ยินครับได้ยินแต่เสียงครู
อ๋อได้ยินเสียงครูใช่ไหมเราจะไม่ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์กติกามีอยู่ว่าสมมติครูแพร ครูแพรก็จะเลือก เป็น กล่องที่สี่ อ่ะเปิดมาห้าหนึ่งสองครูแพรมีเวลาสิบวิครูแพรก็จะตอบว่าเฮ้ยอะไรนะอะไรได้เท่ากับห้าหนึ่งสองสมมติแปดอ่าถูกต้อง ก็จะได้หนึ่งคะแนนโอเคไหมเก็บยอดไปเรื่อยๆ ตรงนี้มีใครไม่เข้าใจมีไหม ทั้งกี่คนที่เข้ามา
เกินยากยากไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยยากที่ไหนแล้วโอ้โห บ่นยากแล้ว ยากบ้าบอ ง่ายกว่านี้ก็ไม่มีแล้วง่ายกว่านี้ก็คือกินข้าวแล้ว
เอาเลย
ข้าวดีกว่าครับเลือกกินข้าวครับเลือกกิน
อ่ะเอาเลยนะอ่ะเริ่ม เริ่มที่สามทับหนึ่งก่อนเริ่มที่สามทับหนึ่งก่อนเปิดไมค์นะเปิดไมค์ อ่ะเริ่มเกมใหม่ก่อน เอาไม่ต้องเริ่มก็ได้แค่นี้พอ อ่ะเริ่มก่อนทีนี้สามทับหนึ่งใครคะห้ามซ้ำกันนะ สามทับหนึ่งใครคนแรก อ่ะเร็วตกลงกันสามทับหนึ่งใครให้เวลาห้าวิ ห้า สี่ ไม่มีใครตอบเหรอสาม
ครูคนจับคนหนึ่งตอบได้ไหม
จับได้ไหมครูจะไม่แน่ใจสิว่าใครอยู่สามทับอะไรกันแน่ ไม่แน่ไม่ได้ แน่ใจทุกคน เราอาสาสมัครดีกว่าสามทับหนึ่งอ่ะเร็วค่ะ ให้เวลาห้าวิห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไม่มีเหรอ ครูต้องจับใช่ไหมอ่ะงั้นเอาสุภานันท์แล้วกันค่ะอยู่หน้าจอตรงนี้ กับครูสุภานันท์สวัสดีค่ะสามทับหนึ่งใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโอเคค่ะครูแพร
ค่ะ
อ่ะหนูเลือกเลือกกล่องค่ะหมายเลขอะไรที่หนูชื่นชอบ
ค่ะ หมายเลขเจ็ดค่ะ
อย่าเยอะ อ่ะหมายเลขเจ็ดนะคะลุ้นนะคะลุ้นนะคะสุภานันท์อ่ะเปิดค่ะ ฟึบ ตอบอะไร สิบวิ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแต่เวลาเดินอยู่
ห้ากำลังสองค่ะ
อ่ะห้ากำลังสองถูกไหมถูกไหม อ่าถูกต้องอ่ะสามทับหนึ่งได้ไปหนึ่งคะแนนทีนี้อ่ะเรียงเลย
ถูกถูกถูก
ไม่อยากคุยกับโฟนแล้วสามทับสองมีใครบ้าง สามทับสองมีใครบ้าง
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะเอกชัยเอกชัยน้อยคำใช่ไหม เอกชัยสวัสดีค่ะ เอกชัย เอกชัยสวัสดีค่ะ เอกชัยคะ ครูแพรมีเวลาไม่มากนะคะวันนี้ จะต้องปล่อยเด็กแล้วค่ะ เอกชัยเอ้าไปไหนละ เอกชัยนับหนึ่งเสียสิทธินะเสียสิทธินะ หาก่อน
นัชนันต่อเลยครับ
อ่ะชัชนันชัชนัน อ่ะเรียกสองคนแล้ว
ครับครับ
อ่ะเรียก
ฮัลโหลครับ
อ่ะเรียกสองคนแล้วไม่ตอบจะผ่านนะอ่ะชัชนันสวัสดีค่ะอยู่ไหนคะ
เอ่อสวัสดีครับอยู่ห้องสองครับ
อ๋อไม่ใช่ครูหาเราไม่เจอมันจะไม่ขึ้นมาใช่ไหม
ครับลูกการ์ตูนขาวๆอ่ะ
เนี่ยครับครูข้างล่างคิงอะครับ
อ๋ออ๋อข้างล่างเอาโอเคโอเคค่ะเราไม่เจออ่ะเลือกกล่องไหนคะ
อ่าสิบสิบเอ็ดครับ
อ่ะสิบเอ็ดใช่ไหมคะอ่ะเริ่มค่ะ เฮ้ย ว้าว
อ่า
เออ
อ่า
อ่ะ
เอบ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 
คิดคิดคิด
สามจุดกำลังสี่ครับ
ฮะสามยกกำลังสี่เป็นคำตอบสุดท้ายใช่ไหมคะตอบค่ะ
สามกำลังสี่ครับ ใช่ครับ
ว้าว
ใช่
สามทับสองกินไปหนึ่ง สามทับสามเอาใครดีคะ สามทับสาม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมีส่งตัวแทนไหมคะสามทับสาม สามทับสาม ใครอยู่สามทับสาม ครูหาก่อนครูก็จำชื่อไม่ได้ สุกี้อะอยู่สามทับสามแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์สุกี้อยู่ไหมคะ
หลับมันหลับครับไอ้สุกี้อ่ะ
หลับหลับ อ้าวเมอรี่เมอรี่สวัสดีค่ะเมอรี่อยู่สามทับสาม ใช่ไหมลูกเมอรี่หลับไหมลูก อ่ะเมอรี่คนที่หนึ่งนะ เรียกแล้วไม่ตอบ
ค่ะครู
อ่าโอ้มาแล้วมาแล้วเมอรี่เลือกกล่องไหนคะ ชอบเลขอะไรเลือกเลยลูก อย่าเลือกนานอย่าเลือกนานเร็วเร็วเร็วอีกเร็วอีก เลขนำโชคเร็วอีกเปิดสมุดอยู่แหละตอนเนี้ย
สิบค่ะ
อ่ะเลขสิบนะคะเลขสิบอ่ะ
เลขสิบค่ะครู
สิบหก ฮะ เอา อ่ะอ่ะตอบตอบเลยลูก สิบวิไม่เป็นไร ตอบเท่าไหร่ดีผิดถูกไม่เป็นไร
ครูหน้าจอหนูมันค้างอ่ะ
อ่ะ หน้าจอค้างมีห้ากำลังสองสี่กำสองกำลังสี่สิบกำลังสามแล้วก็ ห้ายกกำลังสี่อะไรได้สิบหก
สี่ยกกำลังสองค่ะ
อ่ะ
มีไหมครู
สองยกกำลังสี่ลูก
เอ้ย สองยกกำลังสี่อ้าว
อ่ะให้ อ่ะให้ไปครึ่งคะแนนแล้วกัน ให้ไปสามทับ ค้างใช่ไหมให้ไปหนึ่งส่วนสองคะแนน ทีนี้เห็นไหมครูได้เริ่มเล่นใหม่เลย งั้นเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ไม่มีจับเวลาถอยหลังละไม่เอาละ
ค่ะ
อ่ะเริ่มใหม่ อ่ะอยู่ที่ห้องสี่ห้องสี่ ห้องสี่เลือกอะไรดีคะ
สามครับสาม
สาม สามนะคะ ใครคะ อ่ะ สาม อะไร ยกกำลังอะไรเราได้สี่สิบเก้า มาไหม มาไหม ไม่ได้จับเวลาแล้วตอนนี้ แต่ครูนับเอง สิบ เก้า
ยกกำลังสอง
แปด
เจ็ดยกกำลังสอง
อ่ะ เจ็ดยกกำลังสองถูกไหม เยี่ยมมากค่ะ เก็บไปคนละหนึ่ง เสียดายเมอรี่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรคาบหน้าเริ่มใหม่
เก่งเกินเก่งเกิน
อันนี้คือเก่งแล้ว อ่ะ โอเค ยอมรับ ยอมรับ อ่ะ เราต้องไปใน เราต้องไปเพจในเนี่ย อ่ะ บทที่สอง บทที่สอง ยังไม่ได้เขียนหน้าปกเลย กะว่าเวลาลง YouTube แล้วค่อยเขียน อ่ะ จำได้ไหมลูก จำได้ไหม เออ ถามก่อน ใบงานที่ทำเมื่อวันนั้นโอเคไหม หรือว่ายากต่อการทำ ใบงานที่ครูให้ส่งในเว็บไซต์อ่ะ ครูจะถาม feedback ก่อนว่ารู้สึกยังไง ยากไหม หรือว่า
ผมว่า
ดี
สมุดดีกว่า ง่ายเกิน
อ่าสมุดดีกว่าใช่ไหม
ไม่ครับในในแอปดีกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าในแอป โหวตไหม เราต้องโหวตไหม
ในแอปครับในแอปในแอป
อ่า ในแอป
ในในเว็บดีกว่าครู
ก็ได้ค่ะครู
แอปครับแอป
ในเว็บดีกว่า
ในในในแอปครู
แอปแอปร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแอปร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมผมว่าในเว็บแม่งทำง่ายครู
ใช่ครูใช่
ในเว็บทำง่ายเพราะว่าอะไร ไม่ต้องคิดเลขเลย
ไม่ไม่ต้องเขียนครับเลือกได้เลย
ใน อ่ะ เดี๋ยว
เว็บ
เออเว็บ เว็บใช่ไหม เว็บกับ เว็บกับกระดาษ เดี๋ยวโหวต โหวตนะ
เว็บอะไรครับเว็บอะไร
เว็บอะไร โหวต โหวต ลอง ลองโหวตดู ในเว็บหรือกระดาษ แต่ว่าถ้าในเว็บวันนี้ครูยังไม่ได้ทำ เพราะว่าครูมาถาม feedback เราก่อน ว่าโอเคไหม แต่บาง แล้วแต่บางคาบแล้วกัน บางคาบทำในเว็บได้ก็จะทำ ทำในกระดาษได้ก็จะทำ แต่มันมีแบบที่ว่าแบบนี้ด้วย แต่ว่าสงสารพวกเราอะ เดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นไร เห็น เห็นหน้า Facebook ฉันหมดแล้ว มันเป็นไร worksheet เป็นแบบเนี้ย แต่ว่าพวกถามว่าสร้างความลำบากให้พวกเราไหมต้องถามก่อน เพราะว่าครูก็ไม่อยากเพิ่มภาระให้เรา เนี่ย ถ้าสมมุติทำแบบฝึกหัดแบบนี้ อ่ะดูนะ แล้วเราต้องไปกรอกเนี่ยว่า อ่ะสมมติข้อนี้ ก็คือ x ใช่ไหม เราก็ต้องพิมพ์ x ยกกำลังสามใช่ไหมคะ เนี่ยจะยากกับพวกเราไหม บวกกับห้าใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เลยครับ
ยกกำลังสาม อย่างเงี้ย เราต้องพิมพ์อย่างเงี้ย
ง่าย
เลยอยากรู้ว่าแบบ
ได้ครับได้ ได้ก็เขียน
เออ อยากรู้ว่าพวกเราแบบมีฟีด feedback ยังไงจะได้รู้ ถ้า ถ้า ถ้าอย่างนี้โอเค ครูจะได้ทำ แต่กลัวว่าเราใน
จะได้ไม่ปวด เด็กครับ
กลัวกลัวเราทำในโทรศัพท์แล้วมันยากไง แบบว่ากว่าจะกด กว่าจะจิ้มอย่างเงี้ย มีปัญหาอะไรไหม เพราะครูไม่ใช่ผู้ใช้งานโดยตรง ครูมีคอมอ่ะ ครูก็จิ้มง่ายอยู่แล้วแหละ แต่พวกเราจะส่วนใหญ่จะทำในโทรศัพท์ใช่ไหมล่ะ
เอาสี่เหลี่ยมออกได้ไหมครับ
ไม่ได้ เพราะว่า เพราะว่าสี่เหลี่ยมอ่ะ คือพวกเราต้องกรอกไง แล้วเนี่ยมันจะแบบยุ่งยากมากเลย หรือว่าครูคิดเอง เราต้องกดทีละตัวทีละตัวอย่างเงี้ย แล้วกรอกอ่ะ
มันมันยุ่งยากต้องกดทีละตัวมัน
เออ ใช่ใช่ แต่ถ้าให้เลือกแบบครั้งก่อนอ่ะจะโอเคใช่ไหม งั้นเอาเป็นบางคาบละกัน
ได้
บางคาบที่แบบว่าสมมติรวมรวมบทแล้วอ่ะ ครูอาจจะแบบให้โยงเส้นให้อะไรอย่างงี้นะ โอเคไหม
โอเค
อ่ะ มาทีนี้ตัวอย่างข้อที่ห้า อ่ะ วันนี้ดูเหมือนจะยาก ไม่ยากหรอก ไม่ยากหลอก หลอก หลอก หลอกพวกเธอไว้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวไปพร้อมๆกัน สีม่วงมองเห็นไหม เผื่อทุกคนจะแบบเบื่อกระดาษสีขาวแล้วครูแพรเลยเอาสีม่วงมา แต่ไม่ค่อยหลุดใช่ไหม ถ้าใครหลุดบอกครูนะ
ไม่
เพราะว่าครูกลัว
ถ้ามันค้างอะ
เออ อ่ะ มาที่ข้อห้าแล้วตัวอย่างที่ห้า เพราะว่าเห็นแบบว่ามีปัญหาเยอะไง อาจจะลองใช้วิธีอื่น แต่เผอิญว่ามีจอเดียว ว่าต้องไปซื้อคอมเพิ่มอีกหนึ่งจอ ครูเฟิร์นก็มีต้องสองจอ ครูแพรต้องกรีดเลือดกรีดเนื้อแล้ว เพื่อเด็กนักเรียนของเรา อดข้าวสักสองเดือนจะได้ผอม จะได้ผอมแหละ อ้าว ประชาสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะ ถ้าใครเข้ามาดูไม่ทัน ครูอัดหน้าจอไว้แล้ว โดยที่จะมีหน้าเราหล่อๆสวยๆ อยู่ตรงนี้ เข้าไปใน YouTube ของครูแพรด้วย ซึ่งไม่ค่อยมีคนดู ถึงแชร์แล้วก็ไม่ค่อยมีคนดูพวกเราไม่ต้องกลัว
ทำเลยไหมครับ ทำเลยไหมครับทำเลยไหมครับ
อ่ะ อ่ะ ลองทำ ลองทำดู กล้องรีบ กล้องรีบ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว เรียบร้อย ครูลอกโจทย์กันนะคะ x กำลังสาม เพื่อนๆลอกโจทย์เสร็จหรือยังคะ ใครมีอาการเครียด
ในหน้าตอนนี้หน้าจอครูอยู่อยู่ตรงไหนอะครับ
หน้าจอครูอยู่ข้อห้าค่ะ เราหน้าจอเดียวกันไหมคะ เราเห็นเหมือนกันไหมคะ หน้าจอครูอยู่ข้อห้า
ได้ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ
อ่าได้แล้วใช่ไหมคะ อ๋อ เน็ตกว่าจะมาเนาะ แอบดูเน็ตแป๊บหนึ่ง
สองยกกำลังสาม
อ่ะ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ในรูปนี้ หน้ายกกำลังสามเป็นลบใช่ไหม ลบ หลังยกกำลังสาม ทีนี้เห็นไหมว่า x อะเป็นยกกำลังสามแล้ว แต่ตัวเลขแปดยังไม่เป็นยกกำลังสามเลย เราจะทำยังไงให้แปดเป็นยกกำลังสาม อะไรยกกำลังสามแล้วได้แปดจำได้ไหม
สอง
อ่ะถูกต้อง สอง ยกกำลังสามใช่ไหมได้แปดครูเขียนแบบนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ x ยกกำลังสามจะได้แปด เอ้ย x ยกกำลังสามก็จะได้ x กำลังสาม x ยกกำลังสามได้แปดบ้าบอ อ่ะ ลบ อะไรยกกำลังสามแล้วได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ห้า
อ่ะห้า
วาย
ห้ากำลังสามแล้วก็ y ยกกำลังสาม
วาย
ทีนี้กำลังมันเยอะ ครูไม่อยากเขียน กำลังให้เยอะแยะทำยังไง เขียนรวบเลยคือ สอง x ทั้งหมดยกกำลังสาม อ่า ลบด้วย ห้า
ห้า
y
วาย
ทั้งหมดยกกำลังสาม
ยกกำลังสาม
ทันไหมคะตรงนี้ มีผู้ใดไม่ทันบ่ลูก มีใครไม่ทันไหม ไม่ทันยกมือบอก ไม่ทันแชทบอก ทำอะไรก็ได้ ตะโกนบอกครูก็ได้ วิ่งมาหาครูที่บ้านก็ได้ แต่อาจจะช้าหน่อย เพราะบ้านครูอยู่ไกลมาก ทีนี้เราดูหน้า หน้าดูยังไง ดูในวงเล็บเท่านั้น อ่ะ วงเล็บอย่างตรงนี้เห็นไหม ก็คือ สอง เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นหน้าจะได้ว่าเป็น สอง เอ็กซ์ ได้ไหม โอเค you're okay หลัง หลังคืออะไร ดูในวงเล็บเท่านั้น ก็คือ ห้า
ห้าวาย
y เออ ใครไม่ทัน ครูพูดเร็วไป ครูแรปเปอร์ไป บอกนะคะ แล้วยังไงต่อ เราก็ท่องเลย เขียนสูตรดีกว่า ครูเขียน ครูแพรเขียนสูตรก่อน หน้ากำลังสาม ลบ หลังกำลังสาม ท่องในใจเลยนะคะ ออกเสียงก็ได้ แต่ว่าไม่ต้องเปิดไมค์ เท่ากับ หน้า ลบ หลัง คูณ หน้ากำลังสอง บวก หน้าหลัง บวก หลังกำลังสอง ครูแพรเขียนสูตรถูกหรือผิดคะ ถูกแหละ
ถูกแล้วครับ
ถูกแล้ว
ถูกแล้วครับ
ทีนี้หน้าหนูก็แทนเลย หน้าลบหลังก็คือหน้าคืออะไร สอง x
สอง x
อ่า สอง x ลบหลังก็คือ
ลบ ห้า
ห้า
y
y วงเล็บปิด วงเล็บเปิด หน้ากำลังสอง เราเอาทั้งหมดเลย ขอเปลี่ยนวงเล็บให้ใหญ่ๆหน่อย เพราะว่าจะได้ไม่ซ้ำซ้อนกัน เอาวงเล็บใหญ่ๆหน่อย ก็คือหน้ากำลังสองทั้งหมดเลย โอเคไหม เขียนแบบนี้เลย เพราะว่าทั้งก้อนเลย มันต้องทั้งก้อนกำลังสอง บวก บวก หน้าหลังก็คือ
สอง x
สอง x อ่า หลังคือ ห้า
ห้า
y
y
แล้วบวกด้วยหลังยกกำลังสองก็คือ ห้า
ห้า y ยกกำลังสอง
y ทั้งหมดยกกำลังสอง อ่า ปิดวงเล็บ ตรงนี้มีใครไม่ทันมีไหมคะ อ่ะ ครูไปต่อเลยนะ วงเล็บแรกเขียนเหมือนเดิมเลย ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน มันเสร็จแล้วเรียบร้อย วงเล็บที่สอง วงเล็บที่สอง เห็นไหมว่ามันอีลุงตุงนางอยู่ มันเลขยกกำลังเยอะไปหมด ให้เรากระจายมา เหมือนตรงนี้ เห็นไหม จากกำลังสามโยกไปอยู่ข้างนอกหมด เอากำลังสาม เอากำลังสามเข้ามาข้างในได้ อันนี้เหมือนกัน กำลังสองอยู่ข้างนอก เรากระจายเข้าทีละตัว อ่ะ สองยกกำลังสองได้เท่าไหร่ลูก
สี่
อ่ะ สี่ x กำลังสองก็ได้ x กำลังสอง
หนึ่งสอง
ถูกต้องไหม บวกด้วย บวกด้วยอะไร เราดูตัวเลข มีสองกับห้า มันเอามาคูณกัน สองคูณห้าได้เท่าไหร่คะ
สิบ
อ่ะ สิบ ตัวแปรล่ะ ตัวแปรทำยังไง เอามาเขียนติดติดกันเลย ก็เป็น
x
x
สิบ x y
อ่า y บวกด้วย บวกด้วย เหมือนเดิม กำห้ายกกำลังสอง
ยี่สิบห้า
เท่ากับ อ่ายี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
แล้วก็ y
y
กำลังสอง เสร็จละ พอละ เหนื่อย แค่นี้ จบละ กูแพ้เหนื่อยละ ถ้าอยากจะให้สวยก็เรียงดีกรีหน่อย อยากให้สวยเรียงดีกรีหน่อย เรียงยังไง บรรทัดแรก เอ้ย วงเล็บแรกเหมือนเดิม ดีกรีคืออะไร เห็นไหมเลขสอง ข้างบน เราก็เรียงจากมากไปน้อย ก็เป็น สี่ x กำลังสอง ข้างหลัง เห็นไหม ยี่สิบห้า y กำลังสองก็เป็นบวก ยี่สิบห้า y ยกกำลังสอง แล้วก็บวกด้วย สิบ x y เสร็จแล้ว โอเคไหมคะ
เก่งเกิน
เก่ง ใครไม่เข้าใจมีไหมคะ เป็นห่วงพวกเรา เพราะว่าเรียนออนไลน์ใช่ไหม มันจะ มันเขาเรียกว่าอะไร สัญญาณอาจจะขาดหาย อาจจะไม่ทัน อาจจะเครียดเกินไป บอกครูนะ บอกครู ครูแพรวันนี้ไม่อยากเรียนเลย เลิกสอนเถอะ อ่ะบอกครูนะ เดี๋ยวครูจะเลิกสอน แล้วพาเราไปเล่นเกมเหมือนเดิม เกม เกมเกี่ยวกับคณิตเหมือนเดิม เดี๋ยว อ่ะ ข้อนี้จดเสร็จแล้วหรือยังคะ
เกมดีกว่าครับ
เกมดีกว่าครับเล่นเกมดีกว่า
จดเสร็จแล้วหรือยัง อ๋อ หรือว่า
เกมดีกว่าครับ
ทำข้อสอบดี ทำข้อสอบ
ไม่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 
เดิมอีก
เดี๋ยวเล่นเกมเดี๋ยวต้องขอไปสร้างเกมเยอะๆก่อน
ทำก็ทำค่ะครู
ตอนนี้ครูต้องรีบสอนแล้ว เดี๋ยวพวกเราจะไม่มีเวลาทำการบ้าน อ่ะ ใครเสร็จแล้วส่งสัญญาณมาให้ครูหน่อยค่ะ ส่งสัญญาณเสียงภาพเสียงหรือว่าสติกเกอร์ในไลน์ ทำยังไงก็ได้ให้ครูรู้ ส่งกระแสจิตไม่ได้นะลูกไม่ถึง ไม่ถึงจริงๆ ไม่สามารถ ไม่มีความสามารถนั่งทางไหนได้ อ่ะ ส่วนใหญ่เสร็จแล้ว โอเคค่ะ โอเค แมวร้องไห้มาเชียว อีกคนนึงชาลินีนั่งตากฝน บ้านฝนตกเหรอลูก เรียนสนุกลุกนั่งสบาย หลับเป็นตายเลยคืนนี้ อ่ะ bye bye มาแล้ว รัฐภาค อ่ะ ไปต่อนะคะ อ่ะ ข้อหก ข้อหกก็ทำได้ใช่ไหม เราดู เอาข้อไหนดี ข้อหกหรือข้อเจ็ด อ่ะ ให้ดูโจทย์ข้อหกก่อน เดี๋ยว ย้ายโจทย์ข้อเจ็ดแป๊บนึง
หกครับข้อหกแมวข้อเจ็ด
อ่ะ เอาข้อไหนดี หกหรือเจ็ด หกหรือเจ็ด เพื่อนบอกหกแล้วหนึ่ง อะไรหก
ครับหกครับ
เอาหกใช่ไหม เพราะว่าเจ็ดก็คล้ายๆเดิมเนาะ
หกก็ได้
หกก็ได้ เอาหกก็ได้ เพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนเลข อ่ะหก เดี๋ยวเรามาช่วยกันทำ วันนี้จะไม่ให้มีการบ้าน ช่วยกันทำ ช่วยกันทำ แต่ต้องช่วยกันตอบนะ ครูแพรคิดเลขไม่ออกตอนนี้ปวดหัว คิดบอกเด็กบอกครูไม่เคยคิดออกเลยสักอย่าง วิธีทำ พยายามปรับปรุงลายมือตัวเองอยู่นะคะ มีถ้ามีใคร
ลายมือ
ถ้ามีใครยังไม่เสร็จบอกครูนะคะ ตะโกน ตะโกนจากบ้าน ให้ครูได้ยิน ถ้าครูได้ยินแล้วครูจะรอ <laughs> บอกครูแพรพูดอะไรเนี่ย แล้วเธอจริงๆเลย ล็อกโจทย์ก่อน โทรศัพท์ใครสั่น x กำลังสาม บวกกับยี่สิบเจ็ด y กำลังสาม มีใครหน้าจอค้างไหมคะ ใกล้ละใกล้ละ
ครูผมค้าง
ผมค้าง ค้าง รอก่อน รอก่อนแป๊บนึง เราจะไปพร้อมกัน ทำไมต้องพูดเสียงเบา กลัวกลัวคนข้างบ้านว่า วันนั้นสอนออนไลน์อยู่ แล้วปรากฏว่าสอนบนห้องใช่ไหม เปิดหน้าต่าง คนข้างบ้านออกมาดูว่าแบบ อีนี่คุยกับใคร ตะโกนด้วยประเด็นนะ ตะโกนเสียงดังมาก คงแบบว่าคนข้างบ้านบอกว่า น้องเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย คุยคนเดียว ตลกคนเดียว ขำคนเดียว งงไปหมด อ่ะมาหรือยังคะ คนที่ค้าง เราจะเห็นหน้าหล่อๆสวยๆนะคะ ตรงนี้ใน YouTube ของครูแพร ไปติดตามกันได้นะคะ กด Subscribe และกดไลค์คลิปวิดีโอ และ <laughs> ติดตามนะคะ ติดตาม กดกระดิ่งด้วยแจ้งเตือน เผื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ และหน้าหล่อๆสวยๆของพวกเราอยู่ตรงนี้ อ่า ไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เลยวันถัดมา แล้วก็คุยกับครูแพรทั้งวัน ครูแพรมีคนติดตามอยู่ประมาณสิบสี่คนค่ะ ตอนนี้ในช่อง YouTube ยอดยอดวิวก็ จะขึ้นประมาณหนึ่งนาทีแรก แล้วก็หายไปเลย กดแค่ดูเท่านั้น อ่ะ ลอกโจทย์เสร็จแล้ว ครูแพรมัวแต่เมาส์ อ่ะ ข้อหก ทำยังไง x กำลังสามไม่มีปัญหา ปล่อยมันไป บวกเหมือนเดิม อะไรยกกำลังสามแล้วได้ยี่สิบเจ็ด
สามครับ
อ่ะ สามยกกำลังสามถูกต้อง ครูเขียนแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็ y ยกกำลังสาม อ่ะ วงเล็บบรรทัดต่อไป ไม่อยากให้ก้อนเนี้ย มันกำลังสามเยอะแยะ ให้ใส่วงเล็บให้เขาซะ x กำลังสามบวกด้วยสาม y ทั้งหมดยกกำลังสาม อ่า โอเคไหม เขียนสูตรก่อน มันเป็นอะไร ต้องเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหม ก็จะได้หน้ากำลังสาม บวกหลังกำลังสาม เท่ากับ หน้า บวกหลัง คูณ หน้ากำลังสอง ลบนะ ตรงนี้เป็นลบนะ หน้าหลัง บวกด้วยหลังกำลังสอง อ่ะ เขียนสูตรแล้วเรียบร้อย ท่องนะ ท่อง ท่องสูตรทุกครั้ง
ได้แค่หน้าหลัก
อ่ะ ได้แค่หน้าหลัง ถามใครดี ถามใครดีที่ ไม่ค่อยคุยกับครู อ่ะ ณัฐธิดา ห้องครูเอง ณัฐธิดา สวัสดีค่ะ ณัฐธิดาคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ เปิดไมค์อยู่ กำลังหาเปิดไมค์อยู่ สวัสดีค่ะ ณัฐธิดา อยู่ไหมลูก ตืดตืดตืดไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก อ่ะโฟร์โฟร์อยู่ใกล้กันอยู่ใกล้เพื่อน โฟร์คะสวัสดีค่ะ นิชารีคะสวัสดีค่ะอาบน้ำอยู่ไหมคะวันนี้ ว้าไม่มีใครอยากคุยกับเราเลย อ่ะทีนี้หน้าหน้าคืออะไรไม่เป็นไร คุยคนเดียวก็ได้ หน้าคืออะไรลูก
กำลังสาม
อ่า
X กำลัง
อะไรกำลังสามมัวนิ่ม หน้าคืออะไร
X กำลังสาม
ไม่เอากำลังสาม เอาอันที่มันอยู่ใต้กำลังสามอ่ะ
X ครับ X
x x
X ครับ X
เราไม่เอากำลังสามอย่าเอากำลังสามมาหลังล่ะหลังหลัง
สาม Y
Y
อ่ะหลังก็คือสาม y เอาทั้งก้อนที่อยู่ใต้กำลังสาม ทีนี้ท่องสูตรเลย เท่ากับ หน้าใช่ไหมก็คือ x บวก หลังก็คือสาม y คูณด้วยหน้ากำลัง สอง ลบ หน้า หลังคืออะไรหลังคืออะไร สาม
ถามมา
y นะ
Y
ทันไหม
สาม Y
บวกด้วย หลังกำลังสองก็คือสาม y ทั้งหมด ยกกำลังสองนั่นเอง ทำอย่างไรต่อ ทำอย่างไรต่อวงเล็บแรกเหมือน
ไม่รู้อ่ะ
มาเรียงครับ
เดิม x กำลังสองต้องทำอะไรมาไหม
ไม่อะ
อ่ะไม่ต้องทำแล้วปล่อยมันไว้เฉยๆให้มันอยู่เป็นสุขดีอ่ะเขียนลบไว้ทีนี้ มันมี x มีสามแล้วก็มี y ขยับตัวเลขให้มาอยู่ข้างหน้า ก็แค่เป็นสามแล้วต่อด้วย x y โอเคไหม แล้วเครื่องหมายบวกตามมา สาม y ทั้งหมดยกกำลังสอง เราก็ยกกำลังสองทีละตัว สามยกกำลังสองได้ ตึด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 
เก้า
อ่ะเก้า
เก้า
y ยกกำลังสองก็ได้ y กำลังสองอ่ะ เสร็จแล้ว แค่นี้พอ ใครอยากให้สวยก็เรียงดีกรี เรียงอย่างไรเรียงอย่างไร ใครบอกว่าแค่นี้สวยแล้วก็พอ อ่ะปิดปิดปิดใหม่ด้วยค่ะ ใครบอกว่าแค่นี้สวยแล้วก็พอ ไม่ต้องยุ่งยากอ่ะเป็น x กำลังสองอะไรกำลังสองอีก เก้า y ใช่ไหม ก็บวกด้วย เก้า y ยกกำลังสอง แล้วตามด้วยลบ สาม x y เสร็จแล้วค่ะ ข้อนี้ เป็นไงเฮ้ ทีนี้มีงานให้เราสองข้อ ให้เวลาทำข้อละ ให้เวลาทำสิบนาทีพอไหม แล้วมาเฉลยพร้อมกัน อยู่ในนี้ด้วยกัน แล้วก็ท้ายคาบส่งเลย จะได้ไม่มีการบ้าน โอเคไหมคะ ใครไม่เห็นด้วย ใครไม่อยากทำ บอกว่าครูแพรอย่ายุ่งครับ หนู หนูผมจะทำด้วยตัวเอง ครูแพรไม่ต้องมาเฉลย ยกมือค่ะ ครูพร้อมจะฟังความคิดเห็นเรา มีไหมคะ หรือว่า
เลย
อ๋อ ทำเองเลย โอเค ใช่ไหม <laughs> หรือว่ารอสิบนาทีทันไหม สองข้อสิบนาที
ทันครับทันทัน
อ่าทัน อันนี้ลอกเสร็จหรือยัง
ค่ะ
ลอกเสร็จหรือยัง หาเพลงเปิดก่อน
ยังครับ